สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์wisit boonsom นะฮะ ก็จะมาเล่าเรื่องของงานวายสายไฟเครื่องยนต์ นะ ใครสนใจก็ ติดต่อเรียนวายสายไฟเครื่องยนต์ได้เลยครับ ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของผมก็ได้นะครับ www.wiring-jz.com หรือจะติดต่อมาที่ 0815140369 ก็ได้ครับผม ทีนี้ อัน <coughs> นี้คือเว็บไซต์นะ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้อง มีเรียนวายสายไฟ หรือว่า เรียนวายสายไฟเนี่ยเขาเรียนอะไรกัน นะ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เรา จะวางเครื่องสักตัวนี่แหละครับ อย่างตัวนี้ก็ เครื่อง JZ Turbo เนี่ยนะไอตัวฝาบอล VVTi นี่ นะ ก็เป็นตัวสำคัญ ตัวดังเหมือนกันนะ คือในกรณีที่เราจะเปลี่ยนเครื่องสักตัว เราจะยกเครื่อง เก่าเราออกไปนะแล้วเอาเครื่องใหม่เข้ามาเราเรียกว่าวางเครื่องใหม่เพื่อง่ายนะไปหาเครื่องตัวดีมาเอามาวางเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องมาดูแล้วครับ ว่า เราจะวายสายไฟกันยังไง นะคำว่าวายสายไฟมันก็ต้องมี ต่อสายไฟให้เซ็นเซอร์ทุกตัวให้มันครบให้มันสมบูรณ์ เซ็นเซอร์ทุกตัวเนี่ยต้องต่อให้ครบให้สมบูรณ์ เวลาเราจะมาเรียน เราก็ต้องมาศึกษาว่าไอ้เซ็นเซอร์แต่ละตัวเนี่ยดีเสียมันเป็นยังไง รูปวงจรไฟฟ้ามันเป็นยังไง นะ หลังจากดูเสร็จร้อยรู้วงจรนะ เราก็ไปต่อวงจรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เวลาเรามาเรียนนะอย่างตามภาพนี้เราก็จะเห็น เพื่อนๆเข้ามาเรียนก็มาเรียนทฤษฎีก่อน นะทฤษฎีผมก็จะสอนให้ว่าเซ็นเซอร์แต่ละตัวดีเสียเนี่ย ดูยังไงมันมีค่ามาตรฐานยังไง ทำการตรวจวัดยังไงเซ็นเซอร์ทุกตัวเรียนหมดเลยครับที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเครื่องยนต์ นะ เพราะฉะนั้น ตอนที่เราเรียนนะเรียนทฤษฎี พอเรียนจบปั๊บ พวกทฤษฎีนะ เราก็จะมา ดูว่า ไอเซ็นเซอร์ทุกตัวเนี่ยมันวางอยู่ตำแหน่งไหน สายไฟมันเป็นยังไงเราจะตรวจสอบยังไงจากตัวเซ็นเซอร์ ไปยัง กล่อง ECU หรือยังไปยังปลายสาย ว่ามันไปยังไงนะเพราะฉะนั้น ตามภาพนี้เราก็เห็นเพื่อนตอนนี้เขากำลัง ก็คือดู ว่า เซนเซอร์แต่ละตัวเนี่ยตัวมันอยู่ตรงไหน wiring มันเป็นยังไงวงจรเป็นยังไง ตรวจสอบซิว่าต้นสายปลายสายเนี่ยมันไปโผล่ออกตรงไหน เพื่อที่เราจะได้ทำการ ตัดต่อสายไฟ ให้มันเป็นไปตามรูปวงจร ที่สมบูรณ์ของมันว่า มันได้ต่อถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น เวลาเรียนมันก็จะมีเรียนทั้งทฤษฎีเรียนปฏิบัติสลับกันไปอยู่นี่แหละครับทั้งวันเลยนะเรียนสลับกันไป นะ เรียนก็จะต้องมีการอ่าน wiring diagram นะตามภาพนี้ที่เห็น มาศึกษา wiring diagram ของแต่ละวงจร ของแต่ละตัว ซึ่งวงจรเนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอันนี้ต้องมาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการแนะนำวิธีการดูปลั๊กไฟ ดูยังไงดูสีของปลั๊กดูยังไงดูสีของสายไฟดูยังไงตัวไหนคือเซ็นเซอร์ตัวไหนคือกล่อง ECU เพราะฉะนั้นเราก็มาเรียนกันนะพื้นฐานพวกนี้ทฤษฎีที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับต้องเรียนรู้ นะหรือแม้กระทั่ง วงจรแต่ละตัวเนี่ยมันมีคำสั่งมีสัญญาณเข้าไปในกล่อง ECU ยังไง เราจะสามารถตรวจสอบได้ไหมว่าสัญญาณมันออกมาจากกล่อง ECU ไหมหรือว่ามันไปลงกาวในกล่องแล้วมันไปลงกาวจริงไหมทรานซิสเตอร์มันทำหน้าที่ตัดต่อกาวให้เราไหมหรือว่าสัญญาณมันออกมาถูกต้องหรือเปล่าอะไรพวกนี้ภายในกล่องเราก็สามารถที่จะดู ได้เพราะฉะนั้น หรือถ้าหากใครอยากจะเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดใน เรื่องของการเรียนรู้ซ่อมกล่อง ECU ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน อาจารย์ก็จะถ่ายทอดข้อมูลให้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น นักศึกษาที่มาเรียนที่ ตรงที่สอนอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้โหเยอะมากครับเป็นร้อยๆคนแล้วครับ ก็มีตั้งแต่เหนือสุดยันใต้สุดแล้วครับ นะที่ขึ้นมาเรียนกันนะเพราะว่าหลักๆแล้วที่ถ่ายทอดให้ก็ สุดยอดแล้วครับจบแล้วการันตีได้เลยรุ่นพี่ที่ทำอยู่เยอะแยะเลยทั่วประเทศไทย นะฮะ ใครสนใจก็มาเรียนได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วที่มาเนี่ย99%นะจะเป็นเจ้าของอู่เป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่าจบไปปุ๊บก็สามารถ เอาไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือกำลังหาต้นสายปลายสายกันของเซ็นเซอร์แต่ละตัว นะ ก็ค่อยๆทำกันไปเรียนกันไปก็มีวงจรให้ วงจรก็มาศึกษาแต่ละตัว ทุกตัวเลยครับเซนเซอร์เรียนหมดดีเสียเช็คยังไงตรวจสอบยังไงวัดยังไงตัวมันจริงๆอยู่ตรงส่วนไหนแล้วมันไปเข้ากล่องยังไงสีสายไฟเป็นยังไง ดูแล้วครับนี่อย่างตัวนี้อันนี้เขาก็กำลัง ศึกษา ตาม wiring diagram แล้วก็จะเห็นเราจะเห็นอย่างนี้ครับ ตามภาพนี้ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นปลั๊ก ปลายสายที่ส่วนหนึ่งก็ถูกตัดไว้อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเข้ากล่อง ECU เพราะฉะนั้น เส้นไหนมันมาถึงกล่องไม่มาถึงกล่องเราต้องวัดทั้งหมดเลยเป็นมัดเลยนะครับสายไฟรู้ทุกเส้นเลยต้องแกะ ต้องมาตรวจสอบดูใช่ไหม นะ ก็เวลาเราตรวจสอบธรรมดาแล้วครับ มันไม่มีใครไปจำได้ทั้งหมดแล้วครับ wiring diagram คู่มือมันมีกล่อง ECU อย่างเงี้ยนะฮะ ตัวหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้กับวงจรตัวไหนก็ต้องดู รหัสของ ECU เป็นว่ารหัสใบนี้ไปใช้กับ คู่มือของมันในเล่มไหนนะครับ <coughs> อันนี้ก็กำลังศึกษาเรื่องของ เซนเซอร์แต่ละตัว วงจรดูยังไง แล้วก็ของจริงมันอยู่ตรงไหน ก็ พากันไล่วงจรอยู่ตามภาพนะครับ ก็ต้องดูเครื่องมือแล้วก็ ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเพราะหลังจากที่เราศึกษาเรียนรู้ทางด้านทฤษฎีจบวงจรจบเซนเซอร์ทุกตัวดูจบต่อไปก็มาที่เครื่องแล้วครับ อันนี้โอ้โหรุ่นนี้ก็กี่คนแล้วครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 คน 9 คนนะ โดยประมาณนี้ผมมองไม่เห็นนะ อันนี้ถ้าจำได้ก็ตามภาพก็ มันก็นานแล้วนะภาพนี้นะมารุ่นโน้นก็ มีเรียนกันหลายคนมองเห็นในช่างตาชุมพรมั้งนะ เสื้อสีเทาๆที่มองเห็นอยู่พอเราเรียนได้เสร็จเรียบร้อยนะ <coughs> เราก็เอาตัว ทฤษฎีที่เราเรียนไปเสร็จเรียบร้อยก็มาตัดต่อ เดินสายไฟให้ครบทุกวงจรให้ครบทุกวงจรนะ รุ่นนี้รุ่นช่างตานี่ ก็มีหลายคนนะช่างตาช่างพี่เล็กมั้งถ้าจำไม่ผิด หรือไม่ก็ ช่างแจ็คสมุทรปราการหรือครูสอนวายสายอิสระน่าจะอยู่ในรุ่นนี้เหมือนกัน คนนี้ก็ลูกศิษย์รุ่นแรกๆแหละครับพากันจบไปก็ไปประกอบอาชีพกันนะ เจริญเติบโตกันไปจนหมดแล้วครับเพราะนั้น พอเราเรียนเสร็จเรียบร้อยก็เอาทฤษฎีนะมาประยุกต์ใช้ก็มาปฏิบัติตอนนี้กำลังปฏิบัติกันนะครับปฏิบัติเดินสายไฟกัน นะตัดต่อ และรุ่น โทษทีนะมันจะมี จำไม่ค่อยจะได้นะมันเยอะมากนักศึกษาที่ยัง มาในแต่ละรุ่นที่จำได้ก็ ช่างต้นช่างดำรงเนี่ยที่มองเห็นอยู่ นะช่างเอสสุโขทัย ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็กำลังวายสายไฟนะวายสายเครื่องเสร็จเรียบร้อยตอนนี้กำลัง ต่อหน้าปัดนะเพราะฉะนั้นไองานวายสายไฟเราเนี่ยนะพอเราทำเครื่องเสร็จนะเดินสายไฟเข้าเซ็นเซอร์ที่เครื่องเสร็จแล้วต่อขึ้นไปที่หน้าปัด นะจอมีทั้งจอดิจิตอลธรรมดาจอมืด นะมืดเข็มมืดดิจิตอลพวกนี้ ต่อหมดครับสอนให้ทั้งหมดเลยถ่ายทอดให้หมดเลย รวมทั้งถึงการ ต่อวงจรเกียร์ออโต้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราวางเสร็จเรียบร้อยเครื่องเราต้องสตาร์ทติดเน่งหน้าปัดขึ้นครบเกียร์เปลี่ยนทุกตัวนะครับเกียร์ต้องเปลี่ยนทุกตัว <coughs> นี่ก็กำลังทำหน้าปัดกันนะ เดินสายไฟขึ้นหน้าปัดนี่เป็นหน้าปัดดิจิตอลเข็มนะดิจิตอลตัวเลขตรงนี้ ต่อขึ้นไปทั้งหมดให้มันติดให้มันสมบูรณ์นะ ดิจิตอล เข็ม นะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยก็โชว์ดูหน้าปัดมันเป็นไงมันขึ้นครบไหมต่อให้มันได้ตามนั้นก็ใช้ได้แล้วครับนี่คือเรื่องของหน้าปัด พอมาถึงเรื่องเกียร์ออโต้เนี่ย นะมันก็จะมีพวกเซ็นเซอร์เกียร์นะโดยเฉพาะนี่ก็ speed NCO นะ plug solenoid เกียร์ นะแล้วก็พวก speed sensor พวกนี้ต้องต่อให้ครบนะครับไม่งั้นเกียร์กระตุกเกียร์กระโดดเกียร์วิ่งได้เกียร์เดียวหรือเกียร์ออก ไม่ครบเกียร์ออกเกียร์สูงอะไรพวกนี้วงจรไฟฟ้า เรื่องเกียร์ก็สำคัญเพราะฉะนั้นทางด้านวงจรไฟฟ้าการทำงานของเกียร์ออโต้ผมก็จะ สอนให้ทั้งหมดแหละครับนะ ว่า speed sensor มันอยู่ตรงไหนมันวัดยังไงดีเสียยังมันทำหน้าที่อะไร โดยเฉพาะ speed sensor พวกนี้มันก็จะทำหน้าที่ไปสั่ง solenoid เกียร์เนี่ยนี่ก็เป็น solenoid เกียร์หรือที่เราเรียกมันว่า S1 S2 เพื่อให้มันเป็นตัวควบคุมการทำงานน้ำมันไปยัง สมองเกียร์หรือชุดควบคุมไฮดรอลิก ที่จะเปิดน้ำมันไปยังห้องคลัตช์ ของคลัตช์ C1 C2 CO พวกนั้นนะหรือแม้กระทั่งเบรกพวกนี้ B1 2 3 เพื่อเข้าสู่กลไกของการทำงานของเกียร์แต่ละเกียร์ เพราะฉะนั้นเกียร์จะเปลี่ยนจากเกียร์1ไปเป็นเกียร์2เกียร์2เป็นเกียร์3เกียร์4พวกนี้นะมันก็ต้องมี speed คอยควบคุม เราต้องต่อมันให้ครบ เพื่อให้เกียร์ทำงานปกติสมบูรณ์ สมมติว่าเกียร์มันเราต่อไปแล้วมันมีปัญหาเนี่ยไฟรูป OD off มันก็ยังโชว์เรายังสามารถไปอ่านรหัส การทำงานของเกียร์ออโต้ได้ว่ามันบกพร่องตรงไหนมันเสียตรงไหนรู้หมดแล้วครับแม้แต่กระทั่งของเครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะเครื่องยนต์ก็ไปสามารถช็อตขั้วอ่านรหัสไฟรูปเครื่องยนต์ได้ว่า มันไปบกพร่องตรงไหนที่เราต่อไปแล้วหรือสายมันขาดมันหลุดตรงไหนเราก็ไปตามเก็บให้เรียบร้อยสมบูรณ์ นะครับนี่เป็นเรื่องเกียร์อย่างนี้ตัวนี้อันนี้ก็เป็นเกียร์ที่ อยู่ในงานสอนซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้ซึ่งคอร์สซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้ผมก็จะมีคอร์สนึงนะครับไปติดตามเรียนได้นะครับคอร์สซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้อย่างเงี้ยก็เห็นมี speed sensor นะ NCO ตรวจจับเพลา ตัวรับกำลังตรงนี้หรืออีกตัวหนึ่ง speed FB2 เนี่ยตรวจจับตรงนี้นี่คือตัว <coughs> โรเตอร์มันตัว speed มันอยู่ตรงนี้นะฮะ พวกนี้ เรียนรู้อย่างละเอียดเลยในเรื่องของวงจรไฟฟ้าตัวเซนเซอร์วัดยังไงเสียมันจะมีอาการยังไง speed เสียเป็นยังไง solenoid เสียเป็นยังไงถ่ายทอดให้หมดครับไม่มีปิดบังนะครับ ท่านก็จะได้เอาไปประกอบอาชีพได้อย่างตอนนี้มันจะอยู่ในงานโอเวอร์ฮอลเกียร์นะก็ถอดรื้อออกมาก็มาศึกษาอุปกรณ์ว่า แต่ละตัวมันทำงานยังไงดีเสียเช็คยังไงนะครับ <coughs> ก็ ท่านที่ใดที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับ ติดต่อเรียนได้เลยครับตาม เบอร์โทรที่ให้ไว้ 0815140369 นะหรือเว็บไซต์ wiring-jz.com หรือคุณจะไป add ไลน์ผมได้ wiring-jz89 สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับผมอยู่ทุกเวลาครับติดต่อมาได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ